สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากิน
ไปดู
หอยกันนะคะ หอย หอย
ได้ไหมคะ ในเรื่องของวิทยากำลังสัญญากรวิทยาศาสตร์ สัญญากรวิทยาศาสตร์
เราต้องดึงอันนี้ออกด้วยนะคะ
มีเงื่อนไขว่า A ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ B แต่ต้องน้อยกว่า 10
ก็เอาอันนี้ทิ้ง กินได้แค่นี้
ได้ตั้งแต่ 1.999 ใช่หรือไม่
อร่อย ใส่เกลือด้วยเนาะ เค็มๆ อร่อย
จริง
เย้ แล้วส่งกล้องด้วย ไหน Thank you ต้องดึงขนออกด้วยนะคะ
เนาะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างสองตัวอย่างก่อน
จะมีที่กรองสิ่งสกปรก
เขียนในรูปสัญญากรได้ว่าไงลูก
แล้วก็กินกับนี้เลย ทำป่านรก
จำนวนน้อยๆ กับจำนวนมากๆ แรก
ขอผักหน่อย
5.3 คูณ 10 ยกกำลัง
Thank you ครับ
คูณ 10 ยกกำลัง 7 ต่อไป อันนี้จำนวนน้อยๆ 0.000000298 เขียนได้ว่ายังไง
ไม่ต้องแกะ แต่แม่แกะเอง ไม่ต้องแกะให้
คูณ 10 ยกกำลัง
2.98 คูณ 10 ยกกำลังลบ ใส่ลบรอ ลบเท่าไหร่ลูก
ยำแหนมต้องกินแบบนี้
ลบ 8 ไหม เลื่อนเป็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลื่อนมาแปดตำแหน่ง อย่าลืมจำนวนน้อยๆ ต้องติดลบ
ให้แพน ให้แพน
มากถึงจะเป็นบวก เห็นไหม ข้อสอบก็จะเป็นลักษณะอย่าง
ขอ
ที่ครูพูดมาทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
จริง
อ้าว ทำไมออกไปไหนล่ะ ปัญญิกา ออกไปแท้ อ๋อ เวลา วันนี้หายไปสามคนนะคะ
กินหอยครับ
ไม่หาย
กินหอย
กินเลย
กินหอย
กินหอย
กินหอยครับ ไหนให้ยายเพ็งดูหอยสิ
ไหนหอยอะไร
ไหนหอยแบบไหน
เจ้าดัน
เจ้าดัน เจ้าดัน เจ้าดัน โนโน มันเน่าหรือเปล่า เอานี้ค่ะ
มันเขียวอะไร
จะแกะได้ยังไงล่ะ มันแกะกินไปแล้วนี่
โอ้ yeah.
โอ้ yes.
โอ้ yes.
Thank you เจ้าดัน
เดี๋ยวถามหา
บ๊ายบายครับ